เมื่อความสัมพันธ์ไม่อยู่ แต่บุญที่เคยมียังอยู่ในใจ คืนนี้อย่าร้องไห้ เพราะใครไม่อยู่ แต่อยากให้คุณรู้ว่า สิ่งดีๆ ที่เคยมีร่วมกัน ไม่เคยสูญหาย แม้ตัวเขาจะจากไป แต่ความรักที่เรามีให้ไม่ใช่ความผิด ในทางธรรม ความสัมพันธ์คือของชั่วคราว ไม่มีใครเป็นของเราได้จริง แม้แต่ร่างกายของเราก็ต้องคืนโลก ถ้าเขาไม่เคยทำให้เรายิ้ม ก็ขอให้เราจำไว้ด้วยความเมตตา ถ้าเขาเคยทำให้เราเจ็บ ก็ขอให้เราปล่อยไว้ด้วยปัญญา ความรักบางความสัมพันธ์ไม่ได้เกิดมาเพื่อครอบครอง แต่เกิดมาเพื่อสอนให้เราโตและเข้าใจในความไม่เที่ยง ก่อนนอนคืนนี้ ให้ใจได้ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเราเคยมีเขาในชีวิต แล้วค่อยๆ วางเขาไว้ในความทรงจำ ไม่ใช่ความเจ็บปวด ไม่ใช่ทุกคนที่เดินเข้ามาในชีวิต จะเดินไปจนสุดทาง แต่ทุกคนที่เข้ามาล้วนมีบทของเขาเสมอ หลับตาลง แล้วให้บุญค่อยปลอบใจ ถ้าวันนี้ยังคิดถึงเขาก็ไม่เป็นไร แค่คิดถึงด้วยใจที่อภัย ไม่ใช่ใจที่ร้องไห้ เพราะทุกความสัมพันธ์คือธรรมชาติของการเจอกันและการจากกัน วางได้ ใจก็หลับได้ คืนนี้ก่อนจะหลับตา อย่าเพิ่งรีบหลับ ลองค่อยๆ วางทุกอย่าง วางเรื่องที่ยังไม่จบ วางคำพูดที่ยังค้างคา วางความผิดหวังที่วนเวียนในใจ เหมือนเราวางของหนักลงจากบ่า แล้วหายใจเบาๆ อยู่กับลมหายใจของตัวเอง เรารอดมาได้อีกหนึ่งวัน แม้ไม่สมบูรณ์แบบ แต่เรายังอยู่ ยังมีโอกาสพรุ่งนี้ให้เริ่มใหม่ได้อีกครั้ง อย่าเกลียดความผิดพลาด อย่าถือโทษกับตัวเองเกินไป คืนนี้แค่รู้ว่าหัวใจเรายังเต้น แค่นี้ก็มีค่ามากพอที่จะขอบคุณแล้ว หลับให้สบาย ให้ใจได้พัก